เราจะพร้อมนะครับขอให้ยื่นมาเลยนะครับยื่นมาก็ว่าตอนนี้มีความรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาของสังคมไปแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของเห็นไหมที่เกิดเรื่องเนี่ย พอมีการลักลอบนะครับหรือผิดกฎหมายเนี่ย คุณภาพก็ไม่ได้มาตรฐาน
ครับ
นะครับแล้วก็แต่ว่าขอถ้า แก้กฎหมายเนี่ยเราก็มีกฎหมายโลกที่รองรับว่า จะเปิดยังไงลักษณะไหนไม่ให้ใครกลุ่มเด็กเยาวชนเข้าถึง นะครับ
แต่มันยังมีกลุ่มอีกฝั่งที่ไม่เห็นด้วยมองว่าด้วยสังคมไทยเป็นสังคมที่มี ระเบียบมีอะไร
เป็นเมืองพุทธเขาบอกอย่างนี้
เมืองพุทธมีประเพณี
เมืองพุทธที่ ที่ที่ญี่ปุ่นก็เมืองพุทธใช่ไหมฮะ
ดีงามอะไร
อืม
แต่ถามว่าถ้ามีเซ็กส์ทอยถูกกฎหมายเนี่ย มันแก้แก้เรื่องทางคดีทางเพศได้ไหม
ครับ
นะครับลองเราไปศึกษาดูเรื่องการหย่าร้างได้ไหม
ครับ
นะครับก็ต้องต้องเอามาศึกษาแล้วก็เอาคนที่เห็น ต่างนะครับมามาเข้ามาร่วมการพิจารณาในครั้งนี้ด้วยครับ ครับ
ครับ